กลับมาคัดข่าวช่องสามของเรานะคะก็มีปฏิทินครอบครัวข่าวสามค่ะมาแจกให้กับคุณผู้ชมนะคะโดยร่วมสนุกกันได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่ถ่ายภาพรายการของเราเนี่ยแหละค่ะคัดข่าวดีในระหว่างที่ออกอากาศนะคะส่งมาทาง Facebook Fanpage คัดข่าวดีนะคะโดยสามารถที่จะส่งมาได้เรื่อยๆเรามีแจกตลอดเลยค่ะเอามาดูเรื่องราวของตลาดน้ำแห่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็เตรียมที่จะเนรมิตคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลให้เป็นตลาดน้ำเพื่อที่จะเชิญชวนคนมาเที่ยวควบคู่กับกิจกรรมตลาดกล้วยไม้คุณภาพรณรงค์ให้คนไทยนั้นเห็นถึงคุณค่าของสินค้าไทยนั่นเองค่ะ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเตรียมจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อสร้างสีสันด้วยการจำลองบรรยากาศตลาดน้ำในคลองผดุงกรุงเกษมตั้งแต่เชิงสะพานอรไทยถึงเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ซึ่งก็จะจัดควบคู่ไปกับกิจกรรมการจำหน่ายกล้วยไม้และในช่วงเดือนมีนาคมค่ะก็จะเคลื่อนย้ายตลาดนัดกล้วยไม้ไปตั้งอยู่ข้างๆกระทรวงศึกษาธิการด้านกรมอาชีวะเลียบคลองผดุงกรุงเกษมโดยจะจัดกิจกรรมถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะเนื่องจากบริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลนั้นไม่สามารถรองรับกิจกรรมได้นานเพราะว่าจะต้องมีกิจกรรมอื่นๆรวมถึงการประชุมต่างๆด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.และกรุงเทพมหานครขณะที่นายกรัฐมนตรีก็กำชับการรักษาความปลอดภัยโดยบอกว่าจะต้องดูแลเฝ้าระวังอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาเข้าชมกิจกรรมอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ มาดูเรื่องราวของโรงเรียนต้นแบบแห่งหนึ่งนะคะที่เขานำเอาขยะที่ใช้ประโยชน์เนี่ยค่ะเอามาทำให้เกิดมูลค่าได้นะคะซึ่งนักเรียนที่นี่เห็นว่าขยะนั้นเป็นของที่มีค่ามากที่สุดทำให้โรงเรียนแห่งนี้ปราศจากขยะแม้แต่เพียงชิ้นเดียวก็ไม่มีให้เห็นเลยทีเดียวค่ะจะน่าสนใจอย่างไรนั้นไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณนุจนาจันทราค่ะ
พื้นที่สีเขียวสะอาดสวยงามที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือบริเวณภายในโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชเขตจตุจักรค่ะ ที่นี่มีการแบ่งสัดส่วนการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า อย่างเช่นสนามเด็กเล่นจะถูกออกแบบให้เป็นลานกิจกรรมอเนกประสงค์ พื้นที่โดยรอบจะมีถังขยะหลากหลายใบ เพื่อให้เห็นการคัดแยกขยะอย่างชัดเจน เช่น กระดาษ พลาสติก และเศษอาหาร คุณครูน้ำอ้อยเนตรทิพย์เล่าว่าทุกวันพุธเด็กจะต้องช่วยกันเก็บขยะเพื่อนำไปขายที่ธนาคารขยะในการคัดแยก โดยจะแบ่งขยะนั้นออกเป็นสองส่วน ได้แก่ กระดาษและพลาสติก ซึ่งจะมีมูลค่าเป็นเงินทั้งสิ้นค่ะ สำหรับเงินที่ได้จะนำไปฝากเป็นเงินกองกลางเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนของแต่ละห้อง ต่อจากนั้นวันศุกร์จะมีรถขยะมารับไปอีกต่อหนึ่งค่ะ
ครูมองเห็นปัญหาของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนของเรานะมีขยะเยอะ เด็กๆทิ้งขยะไม่เป็นที่ คุณครูก็เลยจัดกิจกรรมธนาคารขยะขึ้น ให้เด็กๆรู้จักการคัดแยกขยะลงถังให้ถูกที่นะคะ แล้วโรงเรียนของเราก็จะสะอาด แล้วผลจากหลังจากนั้นเราก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้นนำขยะมาดัดแปลงเป็นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นประกวด นะคะ หลังจากนั้นโรงเรียนของเราก็สะอาดขึ้นเรื่อยๆ เด็กๆนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงเรียน ครูดีใจมากค่ะ
รู้จักการประหยัดถ้าใช้กระดาษแล้วมันจะมีสองด้านนะคะ กระดาษ เอ สี่ มันจะมีสองด้าน แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเขียนด้านหนึ่งแล้ว เราอาจจะกลับไปเขียนอีกด้านหนึ่งได้
ติกกระดาษค่ะ แล้วก็ส่งให้แม่ค้า กระดาษก็จะขายประมาณสองบาทห้าสิบสตางค์ขวดพลาสติกก็กิโลละเจ็ดบาทค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าก็ช่วยทำให้ทุกคนมีการอดออมได้ใช้กระดาษอย่างรู้คุณค่าค่ะ
นอกเหนือจากกระดาษและพลาสติกแล้วเศษอาหารเหลือทิ้งทางโรงเรียนก็นำกลับมาทำเป็นก๊าซชีวภาพ ซึ่งเป็นการจัดทำโดยคุณครูถนัดเนตรทิพย์จากการที่เห็นว่าเด็กหลายคนทานอาหารเหลือแล้วนำมาทิ้งรู้สึกเสียดาย อาจารย์จึงได้มีการหาข้อมูลการทำก๊าซชีวภาพ ที่มีขั้นตอนการทำที่ไม่ยากเพียงแค่นำเศษอาหารเติมลงไปในถังวันละห้ากิโลกรัมแล้วกวนเศษอาหารให้เข้ากัน จากนั้นเศษอาหารจะถูกนำมาเก็บที่บ่อพัก เพื่อนำมาทำเป็นก๊าซต่อไปค่ะ
เอาเขาเอา อาหารเหลือจากเด็กทุกวันนี้แหละเพราะว่าเล็งเห็นว่ามัน อาหารเหลือเยอะมากเลยนะครับก็เลยเอาอาหารเนี่ยมา ปั่น มาทำประโยชน์ให้แก่เด็ก ก็เกิดแก๊สขึ้นมาแต่ตอนแรกก็มีปัญหาอยู่ว่า แก๊สที่ได้เนี่ย ใช้ประมาณสิบห้านาทีก็หมดก็เลยไม่คุ้มนะครับกับการลงทุนไป ต่อมาโครงการนี้ก็ ล้มเลิกไป แล้วก็จนมี มหาลัยวิทยมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยอาจารย์กนกศักดิ์เนี่ยก็เลยเข้ามามา ให้ความสนับสนุนใหม่
โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชเขตจตุจักรถือเป็นโรงเรียนต้นแบบในสังกัดกรุงเทพมหานครที่เข้าร่วมโครงการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือเด็กทุกคนเห็นคุณค่าของวัสดุที่ไม่ใช้แล้วโดยนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการปลูกฝังในเรื่องความประหยัดและอดออมอีกด้วยล่ะค่ะ สมศักดิ์อินทรประสิทธิ์ถ่ายภาพนุจนาจันทรารายงาน
ปัญหาขยะนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบอยู่นะคะแล้วก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขด้วยเช่นเดียวกับชุมชนหนึ่งในทวีปอเมริกาใต้ค่ะก็กำลังแก้ไขปัญหาขยะและขวดพลาสติกโดยนำมารีไซเคิลให้เป็นเกาะลอยน้ำอยู่กลางทะเลสาบตีตีกากาค่ะ สิ่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องแวะชมก็คือเกาะลอยน้ำต่างๆใกล้กับเมืองโกปากานานาที่สร้างขึ้นโดยชุมชนคนพื้นเมืองอินเดียนแต่เดิมเกาะเหล่านี้สร้างจากต้นกกโตโตราพืชน้ำพื้นเมืองที่ขึ้นในทะเลสาบและแม่น้ำสายต่างๆของที่ราบสูงโบลิเวียค่ะ แต่ช่วงไม่กี่ปีมานี้นะคะประชาชนในท้องถิ่นตัดสินใจที่จะบรรเทาปัญหามลพิษด้วยการรีไซเคิลขวดพลาสติกให้กลายเป็นวัสดุลอยน้ำสำหรับการสร้างเกาะใหม่ๆขึ้นในทะเลสาบเพื่อที่จะลดปัญหาความจำเป็นที่จะต้องตัดต้นกกโตโตรามาใช้ในการสร้างเกาะอีกทางหนึ่งชาวบ้านก็จะช่วยกันเก็บขวดพลาสติกจากทะเลสาบหรือว่าจากแหล่งทิ้งขยะในท้องถิ่นแล้วก็นำมารีไซเคิลซึ่งก็ช่วยลดปัญหาขยะจำพวกขวดในชุมชนลงได้มากทีเดียวค่ะ ทะเลสาบตีตีกากาซึ่งอยู่บนที่ราบสูงโบลิเวียมีความงดงามที่น่าตื่นตาตื่นใจจนทำให้นักท่องเที่ยวแห่กันมาชมความงดงามของทะเลสาบจำนวนหลายพันคนในแต่ละปีค่ะ เนื่องจากทะเลสาบตีตีกากานั้นเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้และตั้งคร่อมอยู่บนประเทศโบลิเวียและเปรูที่มีความสูง สามพันแปดร้อย เมตรหรือว่า หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ฟุตนั่นเองค่ะ สำหรับปัญหาปรากฏการณ์เรือนกระจกทำให้โลกร้อนเนี่ยนะคะล่าสุดอากาศก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้หิมะตามแหล่งสกีต่างๆของอิหร่านนั้นลดน้อยถอยลงด้วยเช่นเดียวกันจนต้องเลื่อนการเปิดให้บริการกันเลยทีเดียวค่ะ บรรดานักสกีชาวอิหร่านจะต้องผิดหวังนะคะที่การเปิดฤดูสกีประจำปีของอิหร่านนั้นจะต้องล่าช้าออกไปอีกเกือบหนึ่งเดือนเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวทำให้ปริมาณหิมะลดน้อยลงเป็นอย่างมากค่ะ แหล่งสกีแห่งนี้มีชื่อว่าเชมชักสกีรีสอร์ทตั้งอยู่ห่างจากกรุงเตหะรานประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรโดยตั้งอยู่บนเทือกเขาอัลบอชซึ่งเป็นแหล่งสกีเก่าแก่ที่สุดของอิหร่านเพราะว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง บนเนื้อที่ถึง ห้าแสนห้าหมื่น ตารางเมตรแม้แหล่งพักผ่อนเล่นสกีของอิหร่านแห่งนี้จะไม่หรูหราฟู่ฟ้าเหมือนกับแหล่งพักผ่อนเล่นสกีต่างๆตามแถบเทือกเขาแอลป์ในทวีปยุโรปแต่ก็จะมีผู้ที่ชื่นชมสกีเข้ามาเล่นเฉลี่ยถึงวันละ สองพัน กว่าคนทีเดียว โดยแหล่งสกีแห่งนี้นะคะจะเปิดในทุกช่วงสุดสัปดาห์และทุกวันพฤหัสบดีกับวันศุกร์เท่านั้นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคัดข่าวดีในค่ำวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการของเราได้ผ่านทางอีเมล ทรีแฟมิลี่นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม หรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ของเรา ทรี Family News ค่ะและยังสามารถรับชมรายการสดและรายการย้อนหลังของครอบครัวข่าวจากทั้งสี่สถานีไม่ว่าจะเป็นช่องสาม Original ช่องสาม Family หมายเลขสิบสาม ช่องสาม เอส ดี หมายเลขยี่สิบแปด และช่องสาม เอช ดี หมายเลขสามสิบสาม ผ่านทางเว็บไซต์ครอบครัวข่าวนะคะรวมไปถึงแอปพลิเคชันครอบครัวข่าวได้ด้วยค่ะค่ำนี้ดิฉันศศิชารัตนถาวรพร้อมด้วยทีมงานคัดข่าวดีทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ